ฉันเกิดมาเป็นไก่
ตักตักตัก
สวัสดีทุกคน นี่ก็เป็นคลิปที่ดิวจะเดินทางอีกแล้วนะคะ จะต้องเก็บเคลียร์ของเคลียร์อะไรให้เรียบร้อย จะเดินทางไปที่หอเพื่อนก่อนเนาะ แล้วก็ เดินทางอีกจริงๆก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือวันที่ 30 ไปเก็บของกัน ไปแล้วนะคะ อวยพรให้หน่อยค่ะ
ให้เดินทางปลอดภัย เรียนหนังสือสำเร็จลุล่วงค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขึ้นรถกัน พี่ <laughs> ต้องเซ็นเซอร์ไว้หน่อยดิ <laughs> ตอนนี้ก็ถึงหอเพื่อนเบลลี่แล้วนะคะ ลืมอะไรรู้ไหม ลืมถ่ายรูปกับแม่ ฉันสิขึ้นรูปแม่ให้เบิ่งก็ได้ ลืมถ่ายรูปกับแม่เพราะฉันข้าเมารถอยู่ ว่าสามารถที่จะแบบว่าถ่ายกับแม่ได้แต่เมาหมด มึงคลิปกูจะโดนลบถ่ายคลิปไปเลยอะ
เนี่ยว่าไม่อยากเอาสี
ตอนนี้เรากำลังจะไป เดินเล่นสักนิดหน่อยแล้วก็ค่อยออกไปหาอะไรกินนะคะโอ้ไม่ใช่สิออกไปหาอะไรกินแล้วค่อยไปกินเนื้อย่าง
ก็ออกไปหาเดินเล่นหา ก็คือไปสุนีนะคือหาของกินเลย
เธอก็ไปถ่ายคลิป
ไปกันค่ะ
มึงเอาน้ำอะไรมา
เบลลี่ ก็คือคนเยอะมาก
มึง เดี๋ยวมึงเนี่ย
สาวบุ๋มยังไม่มาแล้วนะคะ คุณบุ๋มมาทีหลัง เหมือนคู่กันเลยอะแก เหมือนไหมเราไม่มีผัก โต๊ะนี้ไม่มีผักเลยนะคะ หนึ่งสองสามไป ก็ถึงห้องแล้วนะคะ ตอนนี้ ทำอะไรให้ลูก <laughs> ทำอะไรคะเบลลี่
ขั้นตอนเซ็ตผมทำหัวไก่
ไม่ไหว โอ้โห โอ้โห
วันนี้ผมสุขภาพดีขึ้นเลย
เท่มาก ทรงที่เท่มาก
มึงลองสะบัดดูมันจะอยู่แบบว่าผมมันจะไม่พันกัน เออนั่นผมมันไม่พันเลยมันอยู่เลย ใช้ให้มันพอดีมันก็จะ
ไปอาบน้ำนะคะ ไปอาบน้ำค่ะ
หน้าแบบนี้เลยได้ไหมทาขาวๆเลย มันจะได้รีบถ่าย
เราน่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้ หรือไม่ อ้าวมึงอย่าหลับนะ
โมหัวหมดแน่นอน
นะ ปึ๊บเหรอ ฉันเกิดมาเป็นไก่ ฉันเกิดมาเป็นไก่
ตัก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 
ฉันเกิดมาเป็นไก่
ตัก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 
ฉันเกิดมาเป็นไก่ ฉันเกิดมาเป็นไก่
ตัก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 
ก็ได้อยู่นะ โหนะ ตอนนี้6 โมงเช้า ก็คือ ดิวได้นอนต่อแต่ว่า เพื่อนต้องไปต่อจ้า คุณจะลุกอาบน้ำตอนไหน โอ้ย
กูน่าจะกลับ
จะไปทำงานแล้วเหรอคะ
กูน่าจะกลับถ้ามันเร็วก็น่าจะกลับมาก่อนอะ ก่อนเที่ยง ก็จะกลับมาเอาของ
อ่ะ เธอก็จะไปส่งฉันได้ใช่ไหม
ถ้ามันเสร็จก่อนเที่ยงนะ
ต้องเสร็จสิต้องเสร็จก่อนเที่ยงนะ <laughs> เฮ้ยไปก็ปิดไฟให้ฉันด้วยนะพอดีเลย ปิดจบฉาก <laughs> แสงเจิดจ้าเจิดจรัสบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายนะคะเดินทางปลอดภัย ไปตามเพื่อนหน่อยนะ นี่อยู่ห้องนี้ตรงนี้นี่
ไปมึงเอาไปตาม
บอ
เดี๋ยวนะ
ไปไหนมา
ไปทำภารกิจสำคัญ
<laughs> ตอนนี้ก็กำลังจะ9 นาฬิกา เพื่อนหายไปไหนปล่อยให้เพื่อนสองคนนอนอยู่ห้องเนี่ย
หายอะไรก็แจ้งแบบ ก็แจ้งอยู่นะว่าไปห้อง11
<laughs> ไม่ก็บอกว่าเออจะกลับมานอนด้วย ไม่จ้า กูว่ากูจะลุกอาบน้ำสักประมาณอีก1 ชั่วโมง อาบก่อนกูหรือกูอาบก่อน
งั้นกูจะอ่านแล้วก็ไปมองก่อนแล้วก็จะกลับมารับมึง
อืม
จะไปขอลงเรียนเพิ่ม
เบลลี่ มึงทำอะไร
หมด
โอ้โห นานขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะ
นานขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> นึกว่าจะเป็นอย่างในห้องน้ำ ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จแล้ว แล้วก็รอ เบลลี่มารับไปส่งสนามบินนะคะ ตื่นเต้นอะโอ้ ไม่ได้แบบว่าตื่นเต้นเพราะแบบจะได้ไปเรียนคนเดียวหรืออะไรยังไงนะ ไม่เต้นแบบขึ้นเครื่อง <sighs> แบบขี้เมาอ่ะ ไม่ได้เมาแบบเป็นแก้วนั้นนะเมารถเมาเรือไงแล้วแบบ <sighs> ทุกครั้งคือแบบว่า มันตื่นเต้นอ่ะ ไม่ชอบตอนเครื่องลง คือว่า Oh my god Oh my god Oh my god โอ้ ถึงห้องแล้วทุกคน นี่ติดฝนอยู่เพิ่งซักผ้าแล้วก็แต่ก็คงจะเปียกไปแล้วแหละ เราจะไปซื้อ วันที่สองไม่ได้โดนน้ำใดๆเหงื่อ